อืม มาม่าผัดขี้เมากุ้ง น่าอร่อยไหม เห็นเขาทานมาม่ากันอยากทานมั่ง <laughs> ไม่ได้กินมาม่าเลยตั้งแต่ไม่สบาย หมอไม่ให้กิน อยากกินอ่ะ โอเค วิธีการทำ ง่ายอีกแล้ว กบนิยมความง่าย เริ่มต้นเราก็ตั้งน้ำตั้งกระทะเนาะ เอาเส้นไปลวก แค่ลวกแค่พอเส้นนิ่มนะคะ รินออกพักไว้นะ ขณะนั้นเราปอกเปลือกกุ้งผ่าล้าง แล้วก็เอากุ้งเนี่ยไปผัดนิดนึงให้สุก ยกขึ้นพักไว้ หลังจากนั้นเราก็จะ คั่วพริกกระเทียมให้หอม กบไม่ได้ใส่น้ำมันนะ คั่วพริกกระเทียมให้หอม พอพริกกระเทียมหอมเสร็จ ใส่เส้นมาม่าที่เราลวกไว้ลงไป เติมซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาล พอเติมแล้วผัดให้เข้ากันนะคะ ปิดท้ายด้วย ใบกะเพรานะ กบชอบใส่พริกไทยอ่อนมันจะหอมๆ แล้วก็พริกแดงหั่นเส้น แล้วก็เจ้ากุ้งที่เรา ผัดไว้ ไม่ได้กินมาม่ามาประมาณ สองปี เห็นเขาแว่นเขากินกันก็อยากกินมาก อืม ชิมนะ อืม มาม่ามาม่า มันจะหอมมาก ใส่พริกไทยอ่อนเนี่ยมันจะเร่งเรื่อง ความหอมของผัดขี้เมา สำหรับกบแล้วผัดขี้เมาเนี่ยขาดพริกไทยอ่อนกับใบกะเพราไม่ได้เลย อ้อเผ็ด <laughs> แต่อร่อย น่าชอบ อืม ได้กินสมใจแล้ว